มองโจทย์เพิ่ม1โจทย์ตัวต่อไปเพิ่ม3มองโจทย์ตัวต่อไปเพิ่ม5เม็ดบนพอไหมพอ หนูปัดลงมาแล้วไงลูกพอไงครับต่อไปลด4ได้ไหมครับข้างล่าง ข้างล่างลด4พอไหม พอเซต0ข้อนี้ได้เท่าไหร่ครับ
ห้า
5เขียนคำตอบลงเลย ข้อต่อไป มือซ้ายจับลูกคิดให้คุณครูด้วยนะลูกต่อไปมองโจทย์ตัวต่อไปเพิ่ม5เริ่มจากจุดกึ่งกลางครับนี่จุดกึ่งกลางตรงนี้ โอเค โจทย์ตัวต่อไปเพิ่ม4ข้างล่างพอไหม
พอ
พอโจทย์ตัวต่อไปลด3ข้างล่างลด3ได้ไหม
ได้
ได้โอเค มองโจทย์ตัวต่อไปเพิ่ม2ข้างล่างพอไหมครับ
พอ
เซต0ข้อนี้ได้
แปด
8ถูกต้อง โอเค